สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมุนีนะครับ ขอสวัสดีมาสู่รายการ Delicious Asia นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมครับ ผมกำลังยืนอยู่นะครับ ในเมืองกำปงจามที่เป็นเมืองของจังหวัดกำปงจามนะครับ โอ้โห ที่ผู้ชมกำลัง เห็นนี้นะครับ คือเป็นวงเวียนนะครับ ที่เป็นวงเวียนอนุสาวรีย์แสดง การสร้างสะพานกีโซนานะครับของ จังหวัดกำปงจาม โอ้โหวันนี้นะครับ ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดกำปงจามนะครับ มาเลี่ยนให้ทุกท่านนะครับ ที่เป็นผู้ชมทราบว่าจังหวัดกำปงจามนะครับ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตรนะครับ และก็มีจำนวนประชาชนเกือบ สอง ล้านคนเลยนะครับ ที่เป็นจังหวัดนะครับที่มีประชาชนมากที่สุดในรัฐอาณาจักรกัมพูชานะครับ จังหวัดกำปงจามนี่เป็นจังหวัดที่อยู่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศกัมพูชานะครับ และก็ขอบแดนนะครับ ติดกับจังหวัดอะไรบ้างคือ ทิศเหนือนี้นะครับ ติดกับจังหวัดกำปงธมและ กระแจนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกนะครับ ติดกับประเทศเวียดนาม แล้วก็ทิศใต้ก็ติดกับจังหวัดเปรแวงกันดารและก็พนมเปญด้วยนะครับ แล้วก็ตะวันตก ก็ติดกับจังหวัดกำปงឆ្នាំងนี่เป็นข้อมูลที่ท่านผู้ชมนะครับ ทราบและก็เวลามาเยี่ยมประเทศกัมพูชานะครับ จะรู้ว่าเออกำปงจามอยู่ที่ไหนนะครับ และก็เวลาที่อยากจะมาเยี่ยมจังหวัดกำปงจามนี่ เวลาที่ได้มาถึงประเทศกัมพูชาแล้วออกจากพนมเปญมานะครับ มาถึงจังหวัดกำปงจาม คือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะครับสำหรับระยะเวลาในการเดินทางนะครับท่านผู้ชมก็ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับ ทางเดินทางมาถึงจังหวัดกำปงจามนี่ก็สนุกสนานเลยนะครับ ไม่ลำบากนะครับ โอ้โห ง่ายมากท่านผู้ชมครับ นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดกำปงจามนะครับ และก็สถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ ที่มีอยู่ในจังหวัดกำปงจามนะครับ ขอบอกเลยว่ามีสถานีเป็น ปราสาทโบราณ มีแบบวัฒนธรรมและก็ธรรมชาติด้วยนะครับสำหรับปราสาทโบราณเนี่ย ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่ามีปราสาทนครบาเจนะครับนครบาเจนี่คือไม่ห่างไกลมากนะครับจากจังหวัดกำปงจามเองนะครับคืออยู่ใกล้ๆจังหวัดกำปงจามแล้วก็ออกจากกำปงจามไปอยู่ทางสายนะครับอยู่ข้างสายนะครับ ก็เห็นแล้วปราสาทนครบาเจนะครับเป็นปราสาทที่สร้างในรัชกาลพระบาทโสริยะวรมันที่สอง ที่สร้างขึ้นในครึ่งศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับ โอ้ท่านผู้ชมนะครับสั่งทำไมอ่ะอุ้ยคือสร้างอุทิศ สำหรับนะครับอิทธิพล นะครับเซวนิยมโอ้นี่มันจะเป็นอีศาสนาอยู่ในสมัยนั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นไอ้พนมปรพนมไสรนะครับพนมปรพนมไสรนี่เป็นภาษากัมพูชานะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็ว่าไอ้ภูเขาชายแล้วก็ภูเขาหญิงนะครับมันมีนิทานนะครับแต่ ขอไม่บอกเรานะครับก็มีไอ้ปราสาทพนมเชิงเปรยนะครับปราสาทพนมเชิงเปรยนี่ถ้าท่านผู้ชมนะครับคืนภูเขาพนมเชิงเปรยแล้วก็จะมีบางคนบอกว่าอันนี้ก็มีชื่อว่าภูเขาชายภูเขาหญิงเหมือนเหมือนกันเฮ้ยทำไมอ่ะไปถึงแล้วมีภูเขา ชายภูเขาหญิงที่สองที่เหรอไม่ใช่ครับคือเขาบอกว่าผู้ชาย ภูเขาชายภูเขาหญิง เชิงเปรยแล้วก็ภูเขาชายภูเขาหญิงกำปงจามนะครับคือแตกต่างกันอย่างนี้นะครับอย่าสับสนครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับนี่มันเป็นข้อมูลนะครับมันเป็นข้อมูล ของจังหวัดกำปงจามนะครับแล้วก็สะพานที่มีประชาชนที่ขับรถแล้วก็ข้ามไปข้ามมานี่คือสะพานมิตรภาพกีโซนากัมพูชาและญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นข้อมูลในจังหวัดกำปงจามที่ขอเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับทราบแล้วใช่ไหมครับแต่ สำหรับรายการของเราในวันนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชม รับชมเลยนะครับเชิญครับข้าวโพดนี่มีอายุประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับอยู่ในจังหวัดกำปงจามนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับตอนนี้เรามาเจอแล้วครับ ถ้าอยากจะกินปิ้งก็ปิ้งอยากจะต้มก็ต้มนะครับตอนแรกนะครับต้องจัด ลิ้นวัวนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อเอาไปปิ้งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าจังหวัดกำปงจามมีอะไรบ้างนะครับแต่สำหรับช่วงนี้นะครับ กับผมขอพักสักครู่นะครับเดี๋ยว ไปรับชมด้วยกันนะครับในช่วงต่อไปเชิญครับ ท่านผู้ชมครับคือมีน้ำลาดนะครับเอาน้ำลาดมานะครับเพื่อให้ข้าวโพดปิ้งนี้มีรสชาติอร่อยขึ้นนะครับ